สวัสดีค่ะ พบกับ Diw นะคะ channel Diw za นะคะเย่วันนี้ค่ะมา cast เกมทำอาหารนะคะ แต่เป็นอาหารจีนนะคะ ไปเริ่มเล่นกันเลยค่ะ นี่นะคะ
โอ้ยโฆษณา
มันเป็น
Chinese Food Maker Walk. Let's make yummy Chinese food together.
Chinese food นะคะ Chinese food นะ คะ
Chinese New Year is coming soon. The Chinatown in our city gets quite busy and happy.
Chinese food.
The streets are decorated with red lanterns and New Year.
เดี๋ยวรอก่อนนะคะ
Which one do you want to try first?
นี่นะคะเป็นร้านอาหารต่างๆนะคะ
They all look so yummy.
เราจะทำอันไหนก็ได้นะคะ ร้านอาหารมีแค่นี้แหละ เรามาทำอ้าวเราดูวิดีโอนะคะ
อีก23วิ อีก20วิกว่า
เราเล่นเกม China Food นะคะ China Food นะคะ
ๆเราต้องสามารถเห็นนะจ๊ะ
โอเค นี่นะคะ เราก็เข้าร้านในนี้ได้เลยนะคะ
Fortune cookies. Fortune
นี่นะคะ
happiness. Don't forget to cook your best
มาใส่น้ำกันเลยค่ะ
cookies when you make them.
ใช้โทรศัพท์เอียงนะคะ
Good job.
เสร็จแล้ว
ใส่เกลือ
ใส่เกลือนะคะ
มันใส่เองอะ
Fabulous.
ใส่เนย
เนย
ใส่ทีละก้อนใส่แป้งเข้าไปโดยอันนี้ก่อนนะคะ
จะต้องร่อนแป้งก่อน
ร่อนแป้งเขย่าโทรศัพท์
เขย่าโทรศัพท์
ต้อง
เออ
แรงแรงแรง
Well done.
เสร็จแล้ว
Try automatic food blender to make your food even quicker.
ใช้ไหนดีใช้พับพีแล้วกัน
Great choice.
ไม่อยากดู
คนไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงดาวที่สามใช่ไหม
ถูกต้อง
Good.
เสร็จแล้ว เสร็จเรียบร้อยค่ะ แล้วก็กดไปกันเลย เรามากิ้งแป้งกันดีกว่านะคะ แป้งก็นุ่มเกิน
หนึ่ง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 
โอ้ซี่ เราต้องกลิ้งให้แป้งมันขยายขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ
กลิ้งแบบอย่างแรง
Well done.
ได้แล้วนะคะแล้วเราก็ไปกัน เลย
Let's use the shape cutter to make a perfect cookie shape.
เรามาตัด กันนะคะ จึ๊ก
ให้มันตรงช่อง เพลินไปด้วยการบีบสกุชชี่
ถ้าสมมติว่ามันไม่ตรงมันจะเป็นยังไงล่ะ ก็ไม่รู้นะคะ ถ้าเราเอามาไว้ตรงระหว่างนี้ มันก็จะไม่ตัดนะคะ เราต้องเอาตรงร่องนะคะ ดูนะคะ นี่มันก็จะย้อนมา เพราะมันอยู่ ใกล้นี้นะคะ
Good job.
ต่อไปกันเลย
มันไม่มีวันมีตำหนิ
เอามาชุบ อ๋อ มันไม่ได้ชุบ
Good.
เอามาวางไว้ข้างแก้วตรงนี้นะคะ ขนมอันนี้มันจะแข็งๆนะคะ แล้วมันก็จะมี
เทมันยืดได้
เออยืดได้แต่ถ้ายืดแต่มันจะขาด
<laughs> มันมีอะไรอยู่ในนี้นะ
ผ้าฝ้าย
รู้ได้ไง
โอเค มันเคยขาด นี่นะคะ ก็วางไว้ตรงนี้นะคะ
Fabulous.
กดแล้วก็
Well done.
เสร็จแล้วนะคะ
เอาสกุชชี่ตัวนั้นมาดิ
ต่อมานะคะเราก็ มาอันนี้กันนะคะ
เมลอนเมลอนเมลอน โน่นโน่นตรงนู้นตรงนู้น
อุ้ย
โอ้ย
นี่นะคะเราจะปรับให้มันสีเขียวเลยนะคะ
อันนี้มีคนตัดใช่ไหมสกุชชี่เนี่ย ใครตัดนะ
พี่ดาว
ตัดทำไม
ไม่รู้ไม่ชื่อ
เราคำท้าใช่ไหม
มันเริ่มเหลืองเหลืองไม่ได้รับคำท้า
Well done.
เริ่มเหลืองสุดๆแล้วนะคะ เอาแถบสีเลย
Good. Good. Great. Great choice. Great.
เอาสวยๆเลย
Fabulous. Fabulous.
เอานี้แหละ
S
Great choice.
E
Fabulous.
อันนี้คืออะไรวะ
Fabulous.
อีเส้นๆเนี่ยคืออะไรวะ
Good.
นะคะ
ดูสิ
โอเค ก็ไปกันเลยค่ะ นี่นะคะแล้วก็จะมาวางไว้ตรงนี้อ๋อกระดาษใส่ นี่นะคะ ขนมอันนี้เขาไว้ใส่กระดาษข้อความนะคะ แล้วขนมอันนี้มันจะแข็งๆนะคะ นี่นะคะ
You could eat it now or serve to your customers.
Eat.
Voila! I can't wait to try it.
เจอจดหมายได้ โอ้โห กินจดหมายไปด้วยค่ะอร่อยอ่ะอร่อยอร่อย ทำอะไรต่อดี มาดูกัน นี่อยากกินข้าวผัด โอ้ข้าวผัดขี้เกียจ นี่ โอ้ขี้เกียจเหมือนกันอ๋ออันนี้ก็ทำละ ไปดูเอาอันหน้าสุดแล้วกันนะ หน้าสุดนี่เป็นหมู
Sweet and sour chicken.
หมูทุบ
Wow! We found the most
เหมือนจริงมากนะหมู
restaurant for sweet and sour
ดูสิ
in Chinatown. You want to
เนื้อหมูเงาวิบเลย
Good job.
ก็เอามีดมาหั่นนะคะ
Careful, don't cut your fingers.
นี่
Great!
โอ้โห สุดยอดมาก เนื้อวิ่งวับมาก แล้วก็เนื้อมาใส่ แล้วเราก็เอาแป้งมาใส่ แล้วเราก็ต้องเขย่าโทรศัพท์อีกแล้ว
Shake the device to mix everything together.
เขย่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ ไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ใช้แรงเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเขย่าเขย่าโทรศัพท์เขย่าเขย่าเขย่าเราเขย่าอยู่นะคะ มันไม่ยอมเข้ากันน่ะ นี่เข้าแล้ว นี่ไงเราเขย่าอยู่นะคะ
Fabulous!
เข้าแล้ว โอ้ยกว่าจะเข้าได้ นี่นะคะเป็น
Careful, don't cut
เขาเรียกว่าอะไรล่ะสับปะรดมีตาไหมเอาเนี่ย
Good.
ไป
Be careful.
ใจเจอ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 
Be careful. Don't cut your fingers. Fabulous.
โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันเลยนี่ค่ะเรามาใส่น้ำมันกันค่ะ เราต้องเอียงโทรศัพท์แล้ว เสร็จแล้วนะคะ ต่อมาเราก็มาเอียงสับอีกนะคะ โอเค ก็มาเอียงอีก เอียงทุกอันเลยนะคะ
Good job. Fabulous.
โอเค ใส่ทุกอย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มาใส่อันนี้อีก แล้วเราก็จะ
Great.
เอาอันนี้ต้องเอียงสับอีกนะคะ ต้องเอียงสับนะคะ
Good job.
โอเค พอแล้ว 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 ไม่อยากใส่เยอะ มาผัดกันเลยค่ะ ช่องเชง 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 เชง ช่องเชง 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 เชง หน้าตาเริ่มสวยงามแล้วค่ะ โอ้โห น่ากินมากๆ เลย
Well done.
เสร็จแล้ว เรามาใส่จานกันดีกว่านะคะ จึง จึง
Great.
จึง
Fabulous.
เจ้า
Which pair of chopsticks?
เลือกตะเกียบอันไหนดีคะ
All look so
เอาตะเกียบน่ารักน่ารักหน่อย เราเพิ่งหัดใช้ตะเกียบนะคะ
You want some hot
เอาถ้วยชาไหนดีนะ เอาแบบเด็กๆ หน่อย เป็นเด็กน้อย
Great choice. Great choice.
เค้กชาคืออะไร เด็กต้องกินชาเขียว
You can eat it now or serve to your customers. I can't wait
ให้ชีสนะคะ ยำ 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 อร่อยมาก ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย